Work from home ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับไม่ต้องรีดเสื้อ ไม่ต้องซักชุดทำงาน แล้วก็เสร็จงานแล้วมีเวลาไปวิ่งเร็วขึ้นไม่ต้องเสียเวลาบนทางด่วนเนาะ
อ๋อ
ปกตินี่นั่งปวดฉี่บนทางด่วนเนาะกลับไปถึงก็วิ่งไม่ได้อืม
อันนี้เป็นความในใจเนาะ
ใช่
ชอบมากค่ะ ไม่ต้องตื่นเช้า ได้นอนเยอะขึ้น ไม่ต้องเจอรถติด ไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องอารมณ์เสียเวลาเจอรถติดประหยัดน้ำมัน ชอบมากค่ะ
ก็ต้องมีปรับตัวบ้างอะครับ ตอนนี้ก็พยายามใช้เครื่องมือต่างๆ tool ต่างๆ เข้ามาช่วยในการ present กับลูกค้าหรือ visit กับลูกค้า ซึ่งลูกค้าแต่ละเจ้าเนี่ยก็ใช้ tool ไม่เหมือนกัน บางที่ใช้ Teams บางที่ใช้ Zoom ตอนนี้ผมเลยเป็นมันทุกยี่ห้อหมดแล้ว ใช้ยี่ห้อใดไล่หมดเลยนะครับผม
แป๊บนึงได้ปะ
เออไปไปไป
เดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มันจะมีบาง feel คืออยู่ห้องคนเดียวล่ะเนาะมันก็เลยอาจจะแบบ
ขายของวะคะเนี่ย
มันก็เลยอาจจะแบบเบื่อเบื่อบ้างพออยู่คนเดียวนานๆไม่ได้เจอผู้คนไม่ได้เจอสิ่งมีชีวิตที่แบบจะมีแบบการโต้ตอบกันแบบ face to face อะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ที่ mindset ของเราว่า เราก็มีเวลามากขึ้นที่จะอยู่บ้านมี skill ใหม่ๆ การปลูกต้นไม้ชงกาแฟเต้น TikTok อะไรพวกเนี้ยเนาะเออ
แล้วอยู่บ้านนี่แต่งตัวสวยแบบนี้ไหมคะ
สวยสิคะเดี๋ยวเครื่องสำอางหมดอายุเอาออกมาใช้ก่อน
อยู่บ้านแต่งตัวสวย
เออ
อ๋อ
จริงๆก็ดีนะคะแบบแต่พลอยว่ามันดีอย่างเสียอย่างตรงที่ว่าถ้าข้อเสียก็คือเราจะไม่ได้เจอลูกค้าเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าถ้า work from home อยู่บ้านก็คือมันลดตอนนี้มันมีเรื่องสถานการณ์โควิดใช่ไหมมันก็จะลดความเสี่ยงในเรื่องการติดเชื้อด้วยแล้วก็ลดเขาเรียกว่าอะไรอะลดระยะเวลาการเดินทางรถก็จะไม่ติดเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ย ก็คือทำงานที่บ้านก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งค่ะ
ตอนนี้แทบจะไม่ต่างแล้วค่ะเพราะว่าพยายามทำให้ที่บ้านเหมือนที่ออฟฟิศอะค่ะ ทำมุมให้มันแบบน่านั่งน่าทำงานแล้วสบายให้ทำให้เรารู้สึกอยากทำงานนะคะอันนี้ความจริงเลยนะคะไม่ได้ตอน
ทำไมพูดความจริงแล้วยังดูเหมือนเลย
ใช่อุ้ยดูออกด้วย
เนื่องจากว่าข้อดีอันดับแรกเลยเนี่ยเราไม่ต้องตื่นแต่เช้าขับรถฝ่ารถติดไปทำงาน แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยก็คือเราแต่งตัวอะไรก็ได้อยู่บ้าน ไม่ต้องแต่งหน้าหน้าไม่ต้องเต็มมาก นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือความสะดวกแต่ข้อเสียของมันอ่ะก็คือเนื่องจากว่าพี่เป็นเซลล์อย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ต้องแบบ มันไม่มันขาดการติดต่อกับลูกค้าแบบที่แบบเหมือน relationship ของเราที่เราจะต้องไปเจอลูกค้าทำ activity ร่วมกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะหายไปตรงนี้มันเลยทำให้อาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับอาชีพเซลล์แบบพี่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือข้อเสีย เลยค่ะ